ฮัลโหล สบายดี สวัสดีทุกคน มื้อนี้เฮากับใบบุญ อากาศร้อนหลายเนาะ สิพาใบบุญมาเลาะน้ำห้วย แล้วก็อีมาอาบน้ำ มาแช่น้ำห้วยเย็นๆ เนาะ เพราะว่าอากาศเดี๋ยวนี้มันร้อนพิลึกพิโล น้ำห้วยใสสะอาด ใบบุญก็ร้อน อยู่แคมป์จะบ่ได้เลยเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนโพด มันจะเป็นสังกะสี สังกะสีอันตองใส่ แดดตองใส่สังกะสีแล้วเฮ็ดให้อากาศร้อนหลาย น้ำตก โอ้ เป็นตาอาบอยู่ น้ำโคตรใสเลยเนาะ แต่เฮาสิไปอาบอยู่เทิงพุ้นเนาะ เพราะว่าอยู่นี่บ่ค่อยคักปานใด ไปอาบบนอันน้ำมันเลิกๆ หน่อยหนึ่ง ไปซอกเบิ่งก่อน ว่าจะมีบ่อนใดเป็นตาอาบ ใบบุญก็อยากอาบน้ำแล้วเนาะ อากาศร้อนโพด ร้อนพิลึกพิโลนี่แหละ อยู่ในป่าก็อากาศจะเย็น ชุ่มชื่นแหน่หน่อยหนึ่ง อยู่ในป่า เย็นสุดยอด พาใบบุญเข้ามาในป่าเนาะ อันนี้มันต้นหยัง เป็นพืชพันธุ์ต้นไม้ด่างบ่นี่ มีราคาบ่นี่ <laughs> ถ้ามีราคาสิเก็บไปขายนี่ เอิ้นว่าต้นหยัง คอมเมนต์บอกเลยเด้อ <laughs> ใบบุญกินหยัง ช่วงนี้หมากไม้ป่าก็บ่หลายแล้วเนาะ จะบ่ค่อยเห็นหลายแล้วหมากไม้ป่า ใบบุญก็สิได้กินแต่นมหั้นแหละ คันบ่มีหมากไม้ก็ อากาศโคตรเย็น ใบบุญก็อยากเข้ากล้องนำ ย่าง การย่าง เฮาย่างผ่านน้ำ มันจะอาจจะปลอดภัยกว่าย่างตามแคมน้ำ จากแคมนั้นไปเนาะ เพราะว่า ยามย่างตามแคมนั้นก็มันก็อาจจะมีงูหรือว่ามีตะขาบหยังเนาะ มันตอดมาแล้วก็ยุ่งยากเนาะ ບັນຍາກາດສຸດທ້າຍ ນ້ຳຫ້ວຍ. ອາບບ່ອນນີ້ບໍ? ບ່ອນນີ້ນ້ຳຄືວ່າເລິກດີ. ບ່ອນນີ້ນ້ຳຄືວ່ານ້ຳດີ. ໂອ້ ຄັກດີ. ດຽວເຮົາຊິວາງ ເຮົາຊິຕັ້ງກ້ອງແລ້ວອາບບ່ອນນີ້ເລີຍເນາະ. ວ່າຈະເຫັນບໍ່? ດຽວເຮົາຊອກບ່ອນຕັ້ງກ້ອງກ່ອນ. ຕັ້ງກ້ອງອາບນ້ຳ. ເອີຍ ໂອ້ຍ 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 ນີ້ຕັ້ງໄດ້ແລ້ວ. ດຽວເຮົາຈະປ່ຽນຊຸດ. ກ່ອນເຮົາຊິອາບ ເຮົາກໍສຳຫຼວດເບິ່ງອ້ອມຂ້າງເນາະ ວ່າມັນມີງູ ຫຼືວ່າມີອັນຕະຂາບຫຍັງບໍ່. ສຳຫຼວດວ່າປອດໄພແລ້ວກໍຈຶ່ງລົງອາບ ເບິ່ງຕາມ. ໂອເຄ ປອດໄພລະ ອາບເລີຍເນາະ. ໄປບຸນ. ວ້າວ ໄປບໍ່ ໄປບຸນ. ອາກາດເຢັນ. ວ້າວ ໂອ້ ໄປບຸນ ເຈັບ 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 ເຈັບ. ເຈັບ.
อุ้ย ใบบุญย้านน้ำเหรอ ว้าย ใบบุญ ว้าย เจ็บ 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 ว้า ว้า ใบบุญ ใบบุญ อาบน้ำเลย อาบน้ำเลยใบบุญ จุ่มน้ำ <laughs> โอ้ ใบบุญเจ็บ <laughs> ใบบุญกลัวน้ำเหรอ <laughs> โอ้ ใบบุญขึ้นไปแล้ว ใบบุญขึ้นต้นไม้แล้ว ใบบุญขึ้นต้นไม้แล้ว ใบบุญกลัวน้ำเหรอ ใบบุญ มา ใบบุญมา มา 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 ใบบุญย้าน ใบบุญขึ้นต้นไม้นะ ใบบุญ มา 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 มาไป ใบบุญย้านน้ำนะ อากาศสดชื่น โอ้ โอ้ ใบบุญ เห็นใบบุญไหม ใบบุญ ใบบุญเข้าป่าแล้ว ใบบุญปีนต้นไม้เหรอ มา ใบบุญลงมา มา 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 มาหาพ่อมา มาหาพ่อมา มาไว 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 ใบบุญกลัว มา มาไว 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 ใบบุญกลัวต้นไม้ กลัวน้ำเหรอ ใบบุญหนาวเหรอ ใบบุญกลัวเหรอ เอามาอาบน้ำด้วยกับพ่อ อุ้ย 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 ว้าว ชิว ชิว ว้าว จมน้ำ จมน้ำ ใบบุญจมน้ำแล้ว โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ไป พอแล้ว พอแล้ว ใบบุญหนาวแล้ว เดี๋ยวจะกลับแล้ว แช่น้ำแค่นี้ก็พอแล้ว ใช่ไหมใบบุญ บ๊ายบาย ฝาก FC ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมและใบบุญทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ บ๊ายบาย